สวัสดีค่ะเด็กๆมาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูเรจะมาสอนเรื่อง อ่ะ การวัดปริมาตรคาดคะเนและเปรียบเทียบปริมาตรเป็นลิตรนะคะ ซึ่งวันนี้คุณครูจะพาทำแบบฝึกหัดหน้าที่ หกสิบแปดถึงเจ็ดสิบสาม เลยนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะไปวัดปริมาตร เรามารู้จักเครื่องมือในการวัดปริมาตรหรือเครื่องมือที่ใช้ในการตวงกันก่อนนะคะ มาเริ่มที่ตัวแรกเลยค่ะ อันนี้เป็นเครื่องมือที่สมัยโบราณหน่อยนะคะ เขาเรียกสิ่งนี้ว่าถังนะคะ ถังนะคะสามารถ อ่าใส่หรือจุ อ่าสิ่งของที่เป็นของแห้งมีปริมาตร ยี่สิบ ลิตรนะคะ ถังใส่ได้ ยี่สิบ ลิตรนะคะ ในข้างถังก็จะเห็นว่าเขาจะเขียน ยี่สิบ ลิตรลงไปอาจจะเลือนๆหน่อยนะคะ ต่อมาภาชนะนี้เหมือนกระป๋องใช่ไหมคะ สิ่งนี้เขาเรียกว่าลิตรนะคะ ลิตรก็จะมีปริมาตรเท่ากับ หนึ่ง ลิตรนะคะ มีปริมาตรเท่ากับ หนึ่ง ลิตร อ่า เขาก็เลยเรียกว่าลิตรนะคะ เป็นกระป๋อง เป็นอะไรอย่างเงี้ย เหมือนกระป๋องเนาะ แต่ปริมาตรข้างในก็คือสามารถจุได้ หนึ่ง ลิตร ก็คือเราใส่ของแห้งลงไปในกระป๋องเนี้ยนะคะ ลิตรเนี่ยนะคะ แล้วก็ปาด ให้มันราบกับปากของขอบ อ่ะ ขอบ ขอบบนนะคะ ก็จะมีปริมาตรเท่ากับ หนึ่ง ลิตรนะคะ ต่อมา อ่า รูปที่สามก็คือเป็นเครื่องตวงน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะ สามอย่างก็เป็นเครื่องตวงนะคะ สองอย่างแรกเนี่ยจะเป็นเครื่องตวงของที่เป็นของแห้งนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตวงน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะ แล้วก็ตรงขอบเนี่ยก็จะบอกว่ามี อ่า ปริมาตรเท่าไหร่นะคะ จุได้เท่าไหร่นะคะ ต่อมา อ่า ตัววัดตัวต่อมาที่เป็นมาตรฐานนะคะ ก็คือหนึ่งนะคะ อ่า ต่อ ต่อมา อ่า ที่สี่แล้วเนาะ เป็นรูปที่สี่จะเป็นถ้วยตวงนะคะ ก็จะมีขีดบอกตรงนี้นะคะ ขีดบอกตรงนี้ให้เรารู้ว่ามีปริมาตรอยู่เท่าไหร่ สามารถจุได้เท่าไหร่นั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวที่ห้านะคะ ก็คือกระบอกตวง ส่วนใหญ่จะเห็นกระบอกตวงใน ห้องทดลองนะคะ ในห้องทดลองนะคะ เด็กๆ อ่า กระบอกตวงก็จะมีขีดบอกว่ามีปริมาตรอยู่เท่าไหร่นั่นเองนะคะ หรือวัด ใครจะวัดปริมาตรเท่าไหร่ก็ใช้กระบอกตวงอย่างนี้นะคะ และต่อมาสุดท้ายที่ครูจะให้ดูนะคะ เครื่องตวงก็คือเป็นช้อนตวงนะคะ ช้อนตวง ช้อนตวงก็มีหลายไซส์อยู่ด้วยกัน แล้วก็จะมีช้อนชา ช้อนโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สิ่งของหรือเครื่องมือตวงที่คุณครูให้ดูทั้งหกรูปเนี้ย จะเป็นเครื่องมือตวงที่เป็นมาตรฐานนะคะ มาตรฐานก็คือเราใช้สามารถบอกปริมาตรเป็นลิตรได้นะคะ เป็นมิลลิลิตรได้นะคะ อ่าวันนี้นะคะครูเรจะพาทำแบบฝึกหัดหน้าที่ หกสิบแปด ถึง เจ็ดสิบสาม นะคะ มาเริ่มที่หน้า หกสิบแปด กันค่ะ การวัดปริมาตรเป็นลิตรนะคะ อันนี้ หกสิบแปด จะเป็นเรียนเรียนเรื่องการวัดปริมาตรนะคะ เด็กๆ จะให้พิจารณาการตวงด้วยลิตรและตอบอ่าและเติมคำตอบนะคะ สิ่งของเหล่านี้มีความจุ หนึ่ง ลิตรนะคะ อันแรกนะคะเขาตวงถั่วเขียวในตะกร้านะคะ ใส่ลิตรใช่ไหมคะ ที่ให้ดูรูปไปเมื่อกี้ ได้กี่ลิตร ก็คือ หนึ่ง รูปก็คือ หนึ่ง ลิตรนะคะ มีกี่รูปก็เท่ากับเท่านั้นลิตรเลย ก็คือนับไปเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ได้ สิบห้า รูปก็คือ สิบห้า ลิตรนะคะ สิบห้า ลิตร แสดงว่าปริมาตรของถั่วเขียวที่อยู่ในตะกร้าเนี้ย ก็คือมีปริมาตรเท่ากับ สิบห้า ลิตรเช่นกันค่ะ อ่า ต่อมาในข้อที่สองนะคะ ในข้อที่สอง ตวงน้ำส้มในเหยือกได้ ตวงน้ำส้มในเหยือกได้เท่าไหร่ก็นับเหยือกเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด ลิตร แสดงว่าเหยือก อ่า น้ำส้มในเหยือกมีปริมาตรเท่ากับ แปด นั่นเอง ง่ายๆเองเนาะ มาเลยนะคะ ข้อที่สาม ตวงน้ำมัน อ่า ในถังสำรองได้เท่าไหร่นับเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ได้ เก้า นะคะ เก้า ลิตร แสดงว่าน้ำมันที่อยู่ในถังสำรองมีปริมาตรเท่ากับ เก้า ลิตรนะคะ ง่ายมากเลยเนาะ มาพิจารณาข้อที่สองนะคะ แล้วก็ อ่า ตอบว่า มีปริมาตรกี่ลิตรนะคะ อันนี้เขาบอกให้เราและรู้แล้วว่าตวงน้ำสลัดในขวดได้ ห้า ลิตร แสดงว่าปริมาตรของน้ำสลัดเนี่ยก็คือ ห้า ลิตรนะคะ ปริมาตรก็คือ อ่า สิ่งที่อยู่ในภาชนะ มีปริมาตรเท่าไหร่ ก็จะใส่มาลงตรงคำว่าปริมาตรนี้ตรงนี้นะคะ อย่างเช่นน้ำสลัดในขวดมี ห้า ลิตร ก็แสดงว่าปริมาตรของน้ำสลัดก็คือ ห้า นะคะ ปริมาตรของสิ่งของนะคะ ไม่ใช่ภาชนะนะ ต่อมาตวงน้ำพันในถังได้ สิบ ลิตร แสดงว่าน้ำพันก็มีปริมาตร สิบ ลิตรนั่นเอง เห็นไหม ตวงเมล็ดข้าวโพดในถุงได้ สิบสอง ลิตร แสดงว่าเมล็ดข้าวโพดที่อยู่ในถุงก็คือมีปริมาตร สิบสอง ลิตรนั่นเอง ง่ายมากเลย แล้วก็ข้อสี่ ตวงเมล็ดกาแฟในกระสอบได้ สิบแปด ลิตร แสดงว่าเมล็ดกาแฟที่อยู่ในกระสอบอะมีปริมาตร สิบแปด ลิตรนะคะ อ่า มาดูหน้าถัดมาค่ะ เป็นการคาดคะเนบ้าง การคาดคะเนก็คือการคาดการณ์คาดเดานะคะ คำว่าคาดคะเนก็คือคาดเดานั่นแหละค่ะ คาดเดา คาดการณ์อย่างเงี้ย แต่เราเรียกภาษาทางการว่าคาดคะเนนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นการคาดคะเนปริมาตรเป็นลิตรนะคะ ให้เราดูรูปภาพ อ่ะ ดูรูปภาพก็ได้ หนึ่งนะคะ น้ำชาในถ้วยหนึ่งถ้วยเล็กๆเนี่ย เด็กๆคิดว่ามีปริมาตรมากหรือน้อยกว่าหนึ่งลิตรคะ อ่า มันเล็กๆเองใช่ไหม อ่า ถ้ามันเล็กๆขนาดนี้แสดงว่าปริมาตรของมันก็ต้องอะไร ก็ต้องน้อยกว่าเนาะ น้อยกว่าหนึ่งลิตร ต่อมาข้อที่สอง น้ำมันพืชหนึ่งปี๊บ โห ปี๊บหนึ่งก็ใหญ่นะ แสดงว่ามันต้องอะไรเอ่ย มันต้องมากกว่าหนึ่งลิตรอยู่แล้วเนาะ ข้าวหนึ่งกระสอบ โอเค ข้าวหนึ่งกระสอบก็มากกว่า ให้เด็กๆตอบตามด้วยนะ และข้อสี่ น้ำอัดลมหนึ่งกระป๋องเล็กๆเนี่ย เด็กๆคิดว่ามันมากหรือน้อย อ่า มันน้อยกว่าใช่ไหมคะ น้อยกว่าเนาะ อันนี้เป็นการคาดคะเนหรือคาดเดา ซึ่งมันอาจจะถูกหรือไม่ถูกก็ได้ แต่ให้ดูหลักความเป็นจริงว่ามันจะไปทางไหน มันจะมากกว่าหนึ่งลิตร หรือมันจะน้อยกว่าหนึ่งลิตร อย่างเงี้ยนะคะ โอเค ต่อมาเรื่องสุดท้ายของวันนี้เป็นการเปรียบเทียบปริมาตรเป็นลิตรค่ะ เขาให้ติ๊กเครื่องหมายถูกในช่องว่างแล้วก็เติมคำตอบนะคะ การเปรียบเทียบเนี่ยนะคะ เด็กๆ วิธีการทำที่ง่ายที่สุดถ้าเขาเปรียบเทียบตัวเลข ให้เอาตัวเลขเหล่านั้นนะมาลบกัน เพื่อให้ได้คำตอบอย่างเงี้ย อันนี้ก็มาดูแต่ละข้อนะว่าจะได้ลบอะไรบ้าง อ่า ข้อที่หนึ่งนะคะ ในเหยือกนะคะ นมในเหยือกสี่ลิตรกับนมในถังห้าลิตร อ่า แล้วคำถามเขาบอกว่านมในถัง อ่า ก็ถามนมในถังนะ ว่ามีปริมาตรมากหรือน้อยกว่านมในเหยือก อ่า จะเห็นได้ว่าห้ากับสี่เนี่ย ห้ามันต้องมากกว่าอยู่แล้วใช่ไหมคะ มากกว่าเราก็ติ๊กมากกว่า จากนั้นมากกว่าอยู่เท่าไหร่ อ่า จากห้าอย่างเงี้ย อันนึงสี่อย่างเงี้ย ก็เอาห้าลบสี่ไปเลย หรือสี่แล้วก็ห้า แสดงว่ามากกว่าอยู่แค่หนึ่งเอง อันนี้ไม่ต้องลบ แค่เรามองเราก็รู้แล้วนะคะ แสดงว่านมในเหยือกก็ต้องน้อยกว่าเนาะ น้อยกว่าอยู่หนึ่งเช่นกันนะคะ ต่อมาข้อที่สอง น้ำส้มสี่ลิตร น้ำมะเขือเทศหกลิตร น้ำส้มมีปริมาตรมากกว่าหรือน้อยกว่าน้ำมะเขือเทศคะ น้ำส้มแค่สี่ลิตรเนี่ยก็ต้องน้อยกว่าใช่ไหมคะ ติ๊กคำว่าน้อยกว่าลงไป อ่า น้อยกว่าอยู่เท่าไหร่ล่ะ ก็สี่กับหก อ่า นับสี่ให้ถึงหก หรือเอาหกลบสี่ สี่ ห้า หก ก็น้อยกว่าอยู่ส อง ก็แสดงว่าน้ำมะเขือเทศก็ต้องมากกว่าอยู่สองเช่นกัน อันนี้ง่ายๆนะคะ เด็กๆลองฝึกทำนะ มาดูหน้าถัดมาหน้าที่เจ็ดสิบสองกันบ้าง น้ำตาลทรายเก้าลิตร ถั่วเขียวหกลิตร น้ำตาลทรายมีปริมาตรมากกว่าหรือน้อยกว่าถั่วเขียวคะ เก้าก็ต้องมากกว่าเนาะ อ่า มากกว่าอยู่เท่าไหร่ก็เอาเก้าลบหกไปเลยค่ะ หรือนับหกให้ถึงเก้า หก เจ็ด แปด เก้า มากกว่าอยู่สามนั่นเอง แสดงว่าถั่วเขียวก็ต้องน้อยกว่าอยู่สามเช่นกัน อันนี้ง่ายๆ ต่อมาข้อที่สอง เปรียบเทียบสามอย่างของสามอย่างก็คือพริกไทยดำเจ็ดลิตร งาดำสิบลิตร แล้วก็เม็ดแมงลักสิบสองลิตร เขาเปรียบเทียบพริกไทยดำก่อน พริกไทยดำมีมากกว่าหรือน้อยกว่าเม็ดแมงลักคะ เจ็ด มากกว่าหรือน้อยกว่าสิบสอง น้อยกว่าใช่ไหมคะ อ่า ติ๊กน้อยกว่าเนาะ แล้วน้อยกว่าอยู่เท่าไหร่ก็เอาสิบสอง ลบกับเจ็ดค่ะ เอาตัวเยอะลบตัวน้อยนะ ก็นับเจ็ดให้ถึงสิบสอง เจ็ดแล้ว แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เท่ากับห้านะคะ เท่ากับห้า ต่อมางาดำปริมาตรมากหรือน้อยกว่าพริกไทยดำ งาดำสิบ พริกไทยดำเจ็ดก็ต้องมากกว่าพริกไทยดำอยู่เท่าไหร่ สิบลบเจ็ดเหลือสามนั่นเอง และสุดท้าย เม็ดแมงลักมากกว่าหรือน้อยกว่างาดำคะ อ่า เม็ดแมงลักสิบสองเนาะ ก็ต้องมากกว่าอยู่เท่าไหร่ สิบ สิบสองลบสิบเหลือสอง อันนี้ก็จะไม่ยากมากเด็กๆลองฝึกทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้เองนะคะ ต่อมาในหน้าที่เจ็ดสิบสาม หน้านี้ครูเรจะให้เด็กๆทำส่งนะคะ หน้านี้ครูเรจะให้เด็กๆทำส่งก็คือ เติมคำว่ามากกว่าหรือน้อยกว่า แล้วก็เติมคำตอบให้ถูกต้อง โดยเขามี อ่า น้ำอยู่สามชนิดก็คือน้ำมะเขือเทศ น้ำเสาวรส แล้วก็น้ำใบบัวบก ครูเรจะยกตัวอย่างให้ดูสักสามข้อนะคะ เอาข้อที่หนึ่งเลยละกัน น้ำใบบัวบกมีปริมาตร อ่า เติมคำว่ามากหรือน้อยนะคะ มากกว่าหรือน้อยกว่าน้ำเสาวรสคะ ก็มาดูน้ำมะเขือเทศ อ่า น้ำใบโทษทีน้ำใบบัวบกนะคะ น้ำใบบัวบกมีปริมาตร อ่า มากกว่าใช่ไหมคะ ก็เขียนมากกว่าลงไป โมอากอมากกวอากวาไม่เอกกว่า มีเสียงเอฟเฟกต์ไก่มาด้วย มากกว่าอยู่เท่าไหร่ก็เอาแปด อ่า ลบสอง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มากกว่าอยู่หกใช่ไหมคะ มากกว่าอยู่หก แล้วก็ตอบหกลงไป อ่าถ้าน้อยกว่าก็เขียนคำว่าน้อยกว่า ถ้ามากกว่าก็เขียนคำว่ามากกว่า อ่ายกตัวอย่างอีกข้อหนึ่งอ่านะอ่าข้อห้าแล้วกัน ข้อห้า น้ำมะเขือเทศมีปริมาตรมากกว่าหรือน้อยกว่าน้ำใบบัวบกมะเขือเทศ สีแดงๆ ใบบัวบก สีเขียว อ่าหกก็ต้องน้อยกว่าใช่ไหมคะ น้อยกว่าอยู่เท่าไหร่ น้อยกว่าอยู่ อ่าแปดลบหกเหลือสอง น้อยกว่าอยู่สองอย่างนี้นะคะ จากนั้นก็เดี๋ยวเอาอีกข้อนึงแล้วกัน เอาข้อที่แปดแล้วกัน จุดๆๆมีปริมาตรน้อยที่สุด ข้อเจ็ดก็จุดๆๆมีปริมาตรมากที่สุด อันนี้ก็คือ อ่า น้ำชนิดใดที่มีปริมาตรน้อยที่สุดคะ ข้อแปด ตึ๊ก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  อ่า น้ำเสาวรสใช่ไหมคะ เราก็เขียนว่าน้ำเสาวรสลงไปตรงนี้ น้ำเสาวรสแบบนี้นะคะ ข้ออื่นๆให้เด็กๆฝึกทำเองนะคะ แล้วก็ส่งคุณครูมานะคะ วันนี้ครูเรให้เด็กๆส่งแบบฝึกหัดหน้า เจ็ดสิบสาม นะคะ ในไลน์กลุ่มหรือในสคูลไว้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ